อ่ะเดี๋ยวขอบ่
นี่ได้กินข้าว
อืม
พะโล้เตรียมกล่องมากินย่างนี่นั่งโซโซ่แล้วล่ะ
อืม
ยัดเขาบ่
เอาบ่
ต้องเปิดทางฮ้อนในหมูไม่ได้กินหยังเปิดที่หยัง ต้องเปิดทางฮ้อนว่าพะโล้จะว่า
หืม
ต้องเปิดทางฮ้อนบ่จะว่า
โอ้นิดนึงบ่เปิดก็บ่ได้ เราปิดตั้งแต่ฮ้อนมาเจ้า
ฮ้อนแต่มันก็บ่ได้ฮ้อนแบบแสบฮ้อนเด้เปิดพัดลมทางฮ้อน ฝุ่นมันดูดความฮ้อนเข้ามา
มันบ่ได้ฮ้อน อืม
ว่าจะไปตลาดใหม่
ตลาดไหน
มีคนติดโควิดอีก
เออตอนไหนอ่ะ
ตลาดไหน
วัดท่าพูด
โอ้ย
โอ้ถ้าพูดเหรอ
อ๋อปิดเขารู้ได้ไงอ่ะถามเขาเหรอ
เขาไปตรวจ
เพื่อนอยู่แถวนั้นก็เข้าไปในตลาดเห็นมันไม่มีร้านอะไรเลยก็เลยโทรถามเพื่อนเพื่อนบอก
อ๋อ ถ้าเกิดมีคนติดเขาจะปิดเลย
เออเขาจะปิดเลยถ้าติดอ่ะ
เพิ่งมีคนติดไป
ตลาดเรายังโชคดีนะไม่มีคน
อืม
นี่
ติด
ดีไม่ไปลงวันที่เขาติด <laughs>
เออ งั้นซวยเลย
ไปเจอตอนที่เขาติดไปแล้ว
เออ ถ้าเขาติดแล้วเรามาขายตลาดนี้ตลาดนี้ก็เสี่ยงนะ
บ้านไปไหน
เอาเมื่อกี้อยู่นี่ก็
เมื่อกี้ก็เห็นเมื่อกี้นี่ เออ ยังฟังก็ไม่นี่ละเดี๋ยวก่อนนะ
ไอ้เงินที่เขาสแกนมันเข้าช้าขนาดนั้นเลยอะ
อืม
กี่ประมาณกี่วันอะ
อืมวันนั้นแหละแต่มันเข้าช้าเฉยๆไม่เข้าวันนั้นก็พรุ่งนี้มันก็เข้า
อ๋อ ร้านเพื่อนผมมา3-4 วันเลยอะ
โอ้เหรอ ไม่นะไม่เคยนานขนาดนั้น
แต่ยอดมันเยอะอะ
อืม
ขายกางเกงเหรอ
ก็ไม่แน่ยอดเขามันเยอะของพวกพี่ไม่ถึงไม่ข้ามวัน
เนี่ยร้านผมเนี่ย2 วันแล้วยังไม่เข้าเลย
เอ้าเหรอ ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
นั่นเลยแต่ผมไม่ได้ทำอันนี้นะอีกร้านหนึ่ง
อืมแต่
มีเหรอมีคนละครึ่งเหรอ
เอาผมไม่ได้ทำแต่ว่ามันเป็นร้านเดียวกันนี่แหละของเพื่อนอยู่ที่หนึ่ง
เข้าไหมสแกน
เออ
เข้าดิ
2 วันแล้วอะ
ไม่
ใช้สองสามเครื่องได้
ถ้า2 วันไม่ได้นะถ้า2 วันไม่ใช่นะ
เออมันต้องวันเดียวมันก็เข้าแล้ว
แต่อาจจะเป็นแบบเพื่อนผมไงเพื่อนผมมา4 วันถึงเข้าอะ
โอ้ย
อืม
ไม่ใช่แล้ว
อืม
แต่มันยอดมันวันเป็นหมื่นอะสแกนอะ
โอ้
เพราะมันขายกางเกงตัวหนึ่งก็200แล้ว
ของเรายอดนิดเดียว
อืม
ยอดเยอะก็ไม่แน่อาจจะเข้าช้าแต่ของเรามันยอดน้อยเข้าเร็ว
อืมแปลกดีเว้ย
อืม